ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Sphere ซึ่งความหลงใหลมาบรรจบกับสมรรถนะ และทุกการขับขี่มีเรื่องราวของมันเอง หากคุณรักรถ เอส ยู วี ที่ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัย และตำนานแห่งวงการยานยนต์ คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกยานยนต์ นั่นคือ Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero ไม่เคยเป็นแค่ เอส ยู วี ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความเป็นเจ้าตลาดออฟโรดมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษที่ผ่านมา Pajero ครองทั้งทะเลทรายภูเขา และถนนหลวง และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Pajero กลับมาอีกครั้งพร้อมภารกิจใหม่ นั่นคือการผสาน ดี เอ็น เอ ระดับตำนานเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่เพียงแค่ มองแวบแรกก็สัมผัสได้ถึงความดุดันตัวรถมีท่าทางที่แข็งแรงบึกบึน กระจังหน้าขนาดใหญ่ และไฟเลดดีไซน์เฉียบคมที่บอกชัดว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดามิตซูบิชิสามารถสร้างสมดุลระหว่างความคลาสสิก และความทันสมัยได้อย่างลงตัว โดยยังคงเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมแข็งแรงของ Pajero ไว้พร้อมเพิ่มเส้นสายที่ลื่นไหลเพื่ออากาศพลศาสตร์และภาพลักษณ์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นใต้ฝากระโปรง Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ตลาดและการใช้งานที่แตกต่างกันมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้เห็นเครื่องยนต์ เอ ทอร์โบทรงพลังผสานกับเทคโนโลยีไฮบริดขั้นสูง ให้แรงบิดที่ยอดเยี่ยมสำหรับการลุยออฟโรดพร้อมความประหยัดน้ำมันสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันการผสานพลังรูปแบบนี้ ไม่เพียงเพิ่มสมรรถนะแต่ยังสอดคล้องกับทิศทางโลกที่มุ่งสู่ความยั่งยืนไม่ว่าคุณจะขับไต่เส้นทางหินโหดๆหรือวิ่งยาวบนทางหลวง Pajero ก็พร้อมมอบการขับขี่ที่มั่นใจ และนิ่งทุกสถานการณ์เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความเปลี่ยนแปลงยิ่งชัดเจนภายในของ Pajero ปี สองพันยี่สิบหก ดูหรูหรา กว้างขวางและออกแบบมาอย่างมีเป้าหมายวัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และงานตกแต่ง ที่ประณีตมอบความรู้สึกพรีเมียม โดยไม่ทิ้งจิตวิญญาณแห่งความแกร่งเบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทาง งอไกลรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ด้วยพื้นที่วางขา และศีรษะที่กว้างขวางทุกแถวที่นี่คือ เอส ยู วี สำหรับครอบครัวนักผจญภัย และผู้ที่รักการเดินทางอย่างแท้จริง เทคโนโลยีคือหัวใจสำคัญของ Pajero รุ่นใหม่ หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่โดดเด่นกลางแดชบอร์ด รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทาง และการควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถหน้าจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์คมชัด และใช้งานง่ายระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง คาดว่าจะมีมาให้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉิน เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่แน่นอนว่า Pajero จะไม่สมบูรณ์ หากขาดความสามารถออฟโรดระดับตำนานรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงยึดมั่นในรากเหง้า ด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูงโหมดการขับขี่ตามสภาพพื้นผิวและช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อเส้นทางสุดโหด ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหิมะหรือทางหินรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อรับมือทุกสถานการณ์ระยะห่างจากพื้นสูงขึ้น การป้องกันใต้ท้องรถที่แข็งแรง และระบบควบคุมการยึดเกาะอัจฉริยะทำให้ Pajero ยังคงเป็นราชาแห่งออฟโรดในยุคที่ เอส ยู วี หลายคันเน้นถนนเรียบเป็นหลักด้านความอเนกประสงค์ Pajero ปี สองพันยี่สิบหก ก็โดดเด่น ไม่แพ้กันพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลอุปกรณ์แคมปิ้งหรือการไอ ใช้งานประจำวันเบาะหลังพับได้เพิ่มความยืดหยุ่น ให้คุณปรับพื้นที่ตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นการรับสัก งอลูกหรือการผจญภัยข้ามประเทศ Pajero ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกบทบาทสิ่งที่ทำให้ Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบหก พิเศษ อย่างแท้จริงคือการเชื่อมโยงอดีตกับอนาคตมันให้เกียรติประวัติศาสตร์ อันยิ่งใหญ่ พร้อมเปิดรับดีไซน์ เทคโนโลยี และประสิทธิภาพสมัยใหม่ มิตซูบิชิมุ่งเป้าไปที่ผู้ขับที่ต้องการ เอส ยู วี ที่ลุยได้จริงแต่ไม่ยอมลดทอนความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและสไตล์หากคุณตื่นเต้น กับการกลับมาของ เอส ยู วี ระดับตำนานคันนี้ และอยากติดตามรีวิวเชิงลึกการเปรียบเทียบ และคอนเทนต์ยานยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครติดตาม Auto Sphere แต่การสนับสนุนของคุณคือพลังที่ช่วยให้เรานำเสนอเรื่องราวรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นจากทั่วโลก Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่กลับมาแต่มันกำลังประกาศตัวว่าตำนานไม่เคยเลือนหายพวกมันเพียงแค่วิวัฒนาการติดตาม Auto Sphere ต่อไป เพราะเส้นทางข้างหน้ายังมีเรื่องราวให้ค้นหาอีกมากมาย